นี้ มวยมันวันศุกร์ของเราครับวันศุกร์ที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ True for You ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปครับเรามีนัดกันครับสองชั่วโมงแห่งความมันกับคู่มวยสี่คู่เอกสี่คู่คุณภาพนะครับดำเนินการจัดโดยทีมงานเพชรยินดีแหละครับโดยโปรโมเตอร์โบ๊ทคุณณัฐเดชวัชิระรัตนวงศ์อ่ะเรามาดูมวยมันในคู่แรกครับไฟแดงคือก้องมีชัยววันนิมิตนะครับหรือว่าค่ายเดิมก็คือศิษย์หมอลำบุญ ฝ่ายน้ำเงินแคนชัย พันดักรัตนบุรีนะครับคู่นี้ต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับฝ่ายแดง หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ฝ่ายน้ำเงิน หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า อ่ะเรามาดูประวัติของทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงก้องมีชัยววันนิมิตนะครับนายพาคินบ่าวแฮด สิบแปดปีจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการก็หมอลำบุญแล้วครับคุณยุทธพรชัยงามแล้วก็มีวันนิมิตสอสุภัตรานะครับคุณวันนิมิตสอสุภัตราหรือว่าวันนิมิตให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หมอลำบุญนักชกในดวงใจครับซุปตาแชมป์โลกจอมบูครับก็คือรถถังจิตเมืองนนท์สามสิบห้าครั้งใช้สามสิบห้าครั้งนะครับชนะยี่สิบแพ้สิบสามแล้วก็เสมอสองครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีรวุฒิศรีละคร ให้คะแนนสามท่านปรวัตรแขกสินธรพงษ์พัฒน์ว่องไวและธงชัยทองเสวกครับ
ดูประวัติฝ่ายน้ำเงินกันต่อครับฝ่ายน้ำเงินแคนชัย พันดักรัตนบุรีนะครับ ก็นายธรรมรัตน์เสริมวิเศษครับ ดาวดังจากศรีสะเกษนี่ครับน้ำเงินก็มีช่างนุ่นศรีสะเกษขึ้นไปถอดมงคลให้แหละครับ ส่วนมุมแดงนี่ก็ทีมงานของหมอลำบุญครับค่ายมวยศิษย์หมอลำบุญ ไปถอดมงคลให้นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับหนึ่งปอนด์มีผลหรือเปล่าครับมีคำถามเกิดขึ้นในใจแฟนครับ ก้องมีชัยล่าสุดก็แพ้ให้กับซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยครับ นี่แหละครับคาถาของทีมงานศิษย์หมอลำบุญครับส่วนน้ำเงินนี่ แคนชัย พันดักรัตนบุรีครับผลงานล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรศรีสุขเพชรเจริญวิทย์ แดงนี่ต่อยในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า นะครับส่วนน้ำเงินนี่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า ครับต่อกันหนึ่งปอนด์ครับ
นี่ครับ คู่แรก มา ก็ไม่อยากให้แฟนๆพลาดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นมวยมันวันศุกร์มวยมันสนั่นเมืองรวมถึงศึกเพชรยินดีนะครับอ่ะเมื่อกี้ติดค้างอยู่ที่ประวัติของฝ่ายน้ำเงินแล้วครับนายธรรมรัตน์เสริมวิเศษนะครับสิบแปดปีจากศรีสะเกษหัวหน้าคณะคุณสากลช่วยบุตรดานะครับแล้วก็มีคุณสำลิดบุตรดีเป็นผู้จัดการ ก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพันดักรัตนบุรีครับ นักชกในดวงใจนี่แชมป์โลก ดาวดังเหมือนกันครับก็คือ ฉายเป็นชุดครับฉายเป็นชุดพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมห้าสิบแปดครั้งชนะสี่สิบแล้วก็แพ้สิบแปดครั้งครับ
เอาละครับเริ่มยกแรกมานะครับเดินขยับเข้าหาเลยนะครับก้องมีชัยเสียช่วงรูปร่างช่วงชกเล็กน้อยนะครับเดินขยับเข้าไปวันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยนะครับ แคนชัยก็ซ้ายนะครับซ้ายหนักๆซ้ายแรงๆ ก้องมีชัยก็เตะขวาต่อยขวาแล้วครับตามสไตล์ครับคู่นี้
อย่ากระพริบตานะครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ ที่เช็คมาก็เป็นมวยใจถึงแหละครับกล้าแลกกล้าบวกแต่ไม่รู้ใครจะโดนของใครก่อนนะครับ เมื่อวานศึกเพชรยินดีนี่ยกอาถรรพ์อยู่ยกที่สองนะครับ มวยนับมวยน็อกกันยกที่สองนี่หลายต่อหลายคู่ครับ คู่นี้ก้องมีชัยแดงนะครับส่วนน้ำเงินนี่แคนชัย รูปร่างช่วงชกนี่มะขามข้อเดียวนะครับก้องมีชัยแต่ประเภทแหมแกร่งทั้งแผ่นนะครับพี่บอล
ครับ คุณออสบอกว่าเมื่อวานศึกเพชรยินดีแหมน็อกยกสองมีเหตุการณ์ยกสองกันเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้เรียนแจ้งรางวัลก่อนครับรางวัลจากคาทัสนะครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับคาทัสจะมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกคาทัสพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัสจัดให้ได้ไปต่อและสำหรับท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ก็ต้องที่คาทัสจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ขอขอบพระคุณคาทัสครับ
เอาละครับยกแรกก็เริ่มขยับเข้าหากันแล้วนะครับออกอาวุธกันประปรายนะครับซ้ายกับขวาแล้วครับชิงกันออกดูว่าก้องมีชัยนั้นค่อยขยับเข้าไปโอ้โหแคนชัยก็มีซ้ายนี่โต้คืนตลอดนะครับเรียกว่าไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับ
เชื่อว่าคู่นี้จะเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ ทำแฟนมวยทั่วประเทศนี่ได้ลุ้นได้เสียวได้บิดได้ไซส์กันเลยครับ ในช่วงท้ายๆปลายยกที่หนึ่งขวากับซ้ายครับ แดงก็ขวาหนักน้ำเงินโอ้ซ้ายมาแล้วก็ยืนมวยสวยด้วยนะครับ ก็บอกว่าแคนชัย พันดักรัตนบุรีแถบภาคอีสานนี่เบอร์ต้นๆหัวแถวเลยนะครับเอาล่ะครับพักให้น้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาไซส์กันต่อยกสองครับ
ใจเลือกใช้นะครับสัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้นสองของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะครับและต้องขอบคุณ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิและเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สองมานะครับก้องมีชัยนี่เดินเร็วขึ้นเลยนะครับโอ้มีแข้งขวาหมัดขวาแคนชัยก็เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับโต้คืนชกในเกมตั้งรับนะครับแต่ว่าซ้ายออกไปแต่ละเม็ดก็แรงๆทั้งนั้นเลยครับโอ้โหแม่นด้วยนะครับแข้งซ้ายของแคนชัยมาดูกันที่วงในก้องมีชัยพยายามจะเบียดจับปล้ำในตีไม่ถนัดนะครับกรรมการธีรวุฒิต้องแยกก่อนครับ
อ่ะแดงนี่ก้องมีชัยนะครับต้อง ใช้หลักสูตรจู่โจมแล้วครับยืนคุยไม่ได้ครับมาซ้ายของแคนชัย พันดักรัตนบุรีนี่ถือว่าเตะได้เฉียบเลยนะครับ อ่ะตัวเล็กก้องมีชัยต้องตื้อต้องหายใจรดต้นคอหาตัวครับส่วนแคนชัยโอ้โหซ้ายเอ้าซ้ายอีกครับ
โอ้โหนี่ครับ มาแดงแดงร้อยเอ็ดน้ำเงินศรีสะเกษดูครับโอ้โหนี่แค่คู่เปิดหัวนะครับมวยมันวันศุกร์ โอ้โหซ้ายนี่ครับมายืนคุยไม่ได้ยืนคุยไม่ได้ครับก้องมีชัยมาต้องเบียดติดคิดเร็วครับโอ้โหถ้าช้านี่โอ้โหแคนชัยซ้ายเนียนเหลือเกินครับพี่อาลี
เรียกว่าถ้าเดินช้านี่โดนทันทีนะครับซ้ายของแคนชัยโอ้โหมาแต่ละเม็ดนั้นแรงๆทั้งนั้นเอาต้องพยายามเบียดถึงตัวดูจังหวะการล็อกนะครับแคนชัยก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีโต้เหมือนกันโอ้โหคู่นี้นี่ฉายแววแล้วนะครับออส
อ่ะ อะไรก็เป็นไปได้ครับมวยมันวันศุกร์ของเราครับแต่โดยเฉพาะคู่เปิดหัวคู่แรกนี่ไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบนะครับทุกวันศุกร์แข้งขวาของก้องมีชัยครับศิษย์หมอลำบุญอยู่ร้อยเอ็ดนะครับแคนชัยวันนี้ได้หนึ่งปอนด์ได้รูปร่างชื่อเสียงบารมีอาจจะเป็นรองในเมืองกรุงครับมาแต่ว่ายืนมวยหน้าตานี่โง่เฮงดีเลยครับพี่บอล
ครับโอ้โหถือว่านี่ครับมาคนหนึ่งมาจอมบุกจอมบุกนี่ครับโอ้จับหิ้วไอ้ก้องมีชัยมาแต่ดูดูครับเจ้า แคนชัย มาไม่ยอมให้ตีง่ายๆเหมือนกันอ้าวอาจารย์เทวุฒิดึงแกะแยกกันต่อกลางเวทีครับขยับเดินเบียดติดเข้าไปก้องมีชัยมาแคนชัยซ้ายครับซ้ายนี่ครับอือหือเอ้าเริ่มมีอาวุธนำเพิ่มขึ้นครับก้องมีชัยขยับเดินเบียดติดหาเรื่อง ออกไปก่อนขวาหมดยกที่สองพักกันคู่เดียวครับ ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับก้องมีชัยมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในตีเข่าโอ้มาดูว่าแคนชัยเองพยายามจะไล่แขนพยายามจะขวางนะครับแต่ว่าความแข็งแรงเริ่มแสดงให้เห็นแล้วนะครับเอาเบียดเข้าไป โอ้แต่ลูกขวางรูปร่างนะครับขวางแล้วก็แทงได้เจ็บๆเหมือนกันด้วย
เอาละครับยกนี้ยกสามนะครับใครจะแกร่งทั้งแผ่นมากกว่ากันครับ ก้องมีชัยศิษย์หมอลำบุญมุมแดงนะครับน้ำเงินมวยซ้ายแคนชัย พันดักรัตนบุรีแม่แต่ว่าจังหวะติดตัวจังหวะติดตัวเป็นเกมของก้องมีชัยครับตัวเล็กหิ้วหิ้วตัวใหญ่คอคออยู่ไหนตีอ้าวตอนนี้แม่ยังยังแก้ในไม่ได้ครับแคนชัย
อ่าฮะนี่แหละครับ ว่าคู่มวยสนุกตั้งแต่คู่เปิดหัวคู่แรกอ้าวนี่ครับมาให้แฟนๆได้คิดได้ลุ้นกันเลยครับอือหืออ้าวมาตีกันไม่ถนัดครับอาจารย์ธีรวุฒิแกะแยกซ้ายไปแต่ว่าติดบังครับมาดูครับตอนนี้แข้งมายังไม่รอดบังเข้าไปทั้งคู่เอาในเริ่มเกาะได้แล้วก้องมีชัยแม่แต่ว่าแคนชัยแม่ขืนไว้ขืนไว้ขืนไว้
โอ้โหแคนชัยนี่ก็ไล่แขนดีเหมือนกันนะครับไม่ยอมให้ ก้องมีชัยนั้นขึ้นบนได้นะครับเอามาดูจังหวะนี้ล็อกได้ ตีตีเข้าไป
อ่าคู่นี้นี่อยู่ที่ว่าจับแล้วจะขวางอยู่ไม่อยู่ครับอ้าวแคนชัยแคนชัยอ้าวบิดบิดบิดมาหักล้มลงไปครับอ่าลุกขึ้นมาก้องมีชัยเดินหน้าหาต่อหาคอต่อครับขวาซ้ายไปครับแคนชัยอ้าวขยับแข้งขวาซ้ายครับมายืนยืนคุยเดี๋ยวโดนซ้ายนะครับ
อ้าวนี่ครับกลางเวทีเบียดติดชิดในเข้าไปนี่ครับ ก้องมีชัยมาแคนชัยโอ้โหดูครับ มาไหนไม่ให้จับไม่ให้จับ จับได้แล้ว ยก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 มาแต่ว่าก็ดูครับแต่แกก็ปลายปลายไม่ขึ้นเหมือนกันแกก็พยายามตั้งกันไว้อยู่เหมือนกันครับแคนชัยโอ้โหดู
ดูจังหวะจับนี่จับแข็งแรงจับดีเลยนะครับโอ้โหดูนะครับขยับเข้าไปก้องมีชัยแคนชัยก็พยายามจะไล่แขนสู้วงในเนี่ยดูความแข็งแรงจะเป็นรองครับแต่วงนอกนี่โอ้ซ้าย ซ้ายโอ้แต่ละเม็ดนี่โต้คืนหนักๆทั้งนั้นครับเอาละครับเกมนี้เบียดเลยครับพักกันก็
ค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับเพื่อการส่งเสริมสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สี่นะครับนอกไม่สนนะครับในอย่างเดียวก้องมีชัยเบียดเข้าไปพยายามจะปล้ำในนะครับไม่ปะทะด้วยแคนชัยมีสายนะครับคอยออกสกัดเอาไว้แรงๆนะครับวงในดูพยายามจะขวางสู้เหมือนกันเอาละครับแบบนี้ครับตีไม่ได้นี่เหนื่อยครับ
อ่ะตื่นเต้นเร้าใจมากเลยครับมวยมันวันศุกร์ของเราครับก้องมีชัยแดงนะครับแคนชัยน้ำเงินอยู่ที่ว่าก้องมีชัยมุมแดงนี่จะหาคอเจอไม่เจอครับเพราะว่าถ้าอยู่ระยะแข้งโอ้โหซ้ายของแคนชัยแหม่หมัดยังไม่โดนซ้ายอ้าวลงทุนนักลงทุนในเจอคอแล้วครับเจอคอแล้วมายังตีไม่ได้ครับกรรมการแยก
โอ้โห เอาละสินี่ครับ มาตะลุมบอลเข้าไปก้องมีชัย มาเกาะเกาะเกาะมาแต่ว่าขึ้นไม่ได้นี่แหละสิครับโอ้โห มานี่ไม่สนเบียดไปเข้าไปมาดูครับโดนขวางไว้อีกมันมาเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ต้องเดินให้ติดเดินให้เร็วกว่านี้นะครับขึ้นบนไม่ได้นี่เหนื่อยนะครับเพราะว่าแคนชัยดูว่านอกนี่สายแรงเหลือเกินในเริ่มจะขวางได้เหมือนกันแล้วก็ไล่แขนเอาไว้เอาแต่ก็ไม่ยอมนะครับก้องมีชัยพยายามจะชวนทะเลาะตลอดครับ
พยายามจะเดินติดตัว อ่าแม่แต่ว่า จังหวะจับครับพยายามจะกดแขนไว้ครับแคนชัยยังไม่ให้ก้องมีชัยนี่แม่ใช้แผนเข้าต้มมัดได้ครับมาขึ้นคอได้ไหมเนี่ยครับมันมันยังขึ้นคอไม่ได้อะครับ
โอ้โห ดูครับ อ่ะไม่เป็นไรครับเวลายังมีอีกเยอะแต่ดูอย่างเมื่อวานครับพลิกอุตลุดเลยวันนี้ มาก้องมีชัยนี่ครับวิ่งวิ่งเข้าใส่แล้วครับวิ่งเข้าใส่แล้วโอ้โหคอเจอแล้วเจอแล้วคอเขย่าหน่อย ดู มาแต่ มันยังไม่มีจังหวะเสียบเน้นๆครับ
เรียกว่าจับได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าจังหวะจะ เด้งตีนี่ไม่ได้นะครับเพราะแขนชัยนั้นล็อกแขนไล่แขนเอาไว้ซ้ายวงนอกนี่โอ้โหซ้ายนี่ถือว่า ธรรมชาติแล้วก็หนักแรงด้วยนะครับ ก้องมีชัยเองต้องพยายามเดินให้เร็วกว่านี้ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วครับ
อ่าถ้าตีแล้วคู่ต่อสู้ไม่ยุบไม่ยนไม่มีอาการอ่าต้องต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับหมัดมาอ่าในขึ้นได้ขึ้นได้ตีได้สองครั้งมา มันยังไม่ได้ตีจนแคนชัยนี่มีอาการยุบให้เห็นเลยครับ
อ่าเอาเบียดติดเข้าไป ดู มาซ้าย โอ้โหตอนนี้มาชักจะเหนื่อยลงไปนิดนึงครับก้องมีชัยนี่แหละครับมารับซ้ายอีกแล้วโอ้หมดยกสี่ครับพักให้ไฟแดงแก้เกมกันแป๊บหนึ่ง บริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสองตองแปดนะครับขอบคุณน้ำจิ้มดาบลันสารคามนะครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยรวมถึง เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้น เจ เจ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับก้องมีชัยนี่พยายามจะเบียดต่อยหมัดนะครับต่อยท้องต่อยหน้ามาดูว่าแคนชัยก็ไม่มีตกใจด้วยนะครับแล้วโต้คืนแต่ละเม็ดแรงๆทั้งนั้นเอาแลกกันแล้วครับแข้งกับหมัดนะครับตอนนี้ใครอยู่ใครไปไม่มีใครยอมใครนะครับแลกกันแบบนี้ครับ
แคนชัยไม่ถอยด้วยนะครับ แม้ว่าสถานการณ์นี่ก็ดูได้เปรียบครับ จังหวะแรกก็แลก ใจถึงนะครับ อ่ะก้องมีชัยเข่าไม่ต้องตีแล้วครับ ต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวครับเพราะว่ามากกว่าจะเข้าไป คว้าคอนี่มันโดนไปเยอะครับ ต่อยมาก็เตะคืน ดักแทงอีกเอาละครับเอาละครับดักแทงต่อยท้องซ้ายครับ อ่าไม่แน่นะครับถ้าโดนเต็มๆนี่ไม่แน่นะครับ
อ้าวมาจิ้มลำตัว เอาย้ำย้ำเน้นเน้นหน่อยหลายหลายหมัดหน่อยนี่ครับ มาพละกำลังแกยังมายังเหลือเฟือแล้วครับ แต่ว่า หาจุดเข้าทำยังไม่ถนัดเท่าไหร่เอาลำตัวย้ำไปหน่อยย้ำไปหน่อย มาตอนนี้ดูครับโอ้โหเจ้าแคนชัยมาตอนนี้ คุมเริ่มคุมแล้วครับนี่ครับซ้ายอีกแล้วนี่ครับเอามาซ้ายมาซ้ายมาโอ้โหดูมาหมัดกับแข้งแล้วครับตอนนี้
ดูว่ามันอกมั่นใจแล้วนะครับแคนชัยไม่ปะทะด้วยนะครับออกซ้ายออกขวามีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้แต่ว่าโอ้ก้องมีชัยนี่พยายามจะบวกนะครับต่อยท้องต่อยหน้าเบียดตลอดแต่มันยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับดูว่ายิ่งชกยิ่งมั่นใจแล้วครับตอนนี้แคนชัย
น่าติดตามผลงานเลยครับ แคนชัย พันดักรัตนบุรีครับ อาจจะมาชกที่สนามมวยรังสิตไม่กี่ครั้งครับ แต่ไฟนี้นี่ถือว่าติดตาครับ ตีนซ้ายนี่ออกได้น้ำหนักเลยนะครับอ่ะก้องมีชัยไม่มียอมอยู่แล้วครับโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับอ้าวคิวทองคิวทองคนที่สองมาไหมมานี่ครับต่อยมาเตะคืนด้วยครับ
โอ้โหดู มาดูครับ มา มาดูมาทำไม่ทำให้กองเชียร์ได้ หวาดเสียวสักเท่าไหร่ครับอืออ้าวนี่ครับก้องมีชัย ก้องมีชัยมาอีกสักก๊อกหนึ่งอีกสักก๊อกหนึ่งโอ้โหแต่ว่าดูครับมาแคนชัยโอ้ครบเครื่องจริงๆครับเด็กคนนี้อือหือ มาดูครับ อืมมา สายหัวเลยครับไฟแดงรุ่นพี่ วันนี้นี่ทำอะไรได้ไม่ถนัดดังใจเลยอ่ะหมดยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหนี่ครับมิตรภาพที่น่าชื่นชมทั้งคู่เลยครับ อือหือ อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการแหละครับ ก็ถือว่าคู่นี้ก็ แฟนๆบอกก็ถือว่าพลิกล็อกกันพอสมควรนะครับคู่นี้ อาจารย์ธีรวุฒิ รับแล้วก็นี่ครับน้ำเงินครับแคนชัย พันดักรัตนบุรีครับ ว่าที่ดาวดัง